โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนั่นเองนะครับ และวันนี้เรากลับมากับคลิปที่ทุกคนน่าจะอยากดูกันหรือไม่นะครับ ก็คือคลิปของศึกประชันพลังนั่นเองนะครับ โดยในวันนี้จะมาแข่งกันระหว่างสองทีม ซึ่งเป็นทีมสีไม่ใช่ทีมแคทนะครับ เป็นทีมสีแดงกับทีมสีฟ้า เนื่องจากช่วงนี้นี่คือโกคูเบต้าสี่ สองปีได้ อี ซี เอ ไง และตัวละครทั้งคู่เนี่ยเป็นผู้นำหลีสีด้วย โกคูนำสีแดง เบต้านำสีฟ้า ก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาครับ ทำคลิปจับมาแข่งกันแม่งเลยระหว่างสองทีมของมันเองนะทีมสีฟ้าทีมสีแดงซูเปอร์ซูเปอร์ เอ จี แอล Super Strength นะครับนายก็จะมาแข่งกันว่าทีมไหนจะตบด่าน Fighting Legend โกคูได้ไวกว่ากัน แล้วนี่ก็คือหน้าตาของทีมเบต้านะครับ ผู้นำเบต้านะครับซูเปอร์เบโต้โกคูสี่ปีเอลวาโกฮังโกคูเซสองแองเจิลแล้วก็ปิดท้ายด้วยโกเยต้าภาคหมกวีนั่นเอง แต่เป็นตัวละครสีฟ้าตัวเก่านะครับอืมส่วนทีมทางฝ่ายโกคูนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วยผู้นำอย่างโกคูสี่นั่นเองนะครับ แล้วก็มี แอล อาร์ ยู ไอ นะครับท็อปโป แล้วก็เป็น แอล อาร์ โกเยต้าห้าปีนะครับ ตามด้วยเบโตบู แอล อาร์ ตัวฟรี แล้วก็โกเยต้าสีแดงตัวละครฉลองหนึ่งปีนั่นเองนะครับ ก็ดูจากทีมเนี่ย ตรงเนี้ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเชียร์ไปทางทีมของฝ่ายสีฟ้าใช่ไหมเพราะว่าทีมสีฟ้าเนี่ยอาจจะดูฟูกว่านะ เพราะว่าทีมสีแดงเนี่ยผมแบบปลดทางน้อยกว่าทีมสีฟ้าอยู่แล้วไง แล้วมี แอล อาร์ สี่ปีด้วยทีมสีฟ้า ซึ่งสีแดงอ่ะ ผมไม่มี แอล อาร์ เบต้าสี่นะ โคตรโคตรง่อยเลยจริงๆเบต้าสี่ปีนี่คือทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้วไง แต่ผมไม่มีนะครับ เออ แม่งแปลกใจมาก ทั้งเบต้าสี่ปีกับเบต้าสามปีนี่คือผมไม่ได้สักทีเนี่ย ไม่รู้มันหายากอะไรขนาดนั้น ในดีของผมนะก็ตรงนี้คืออาจจะทีมสีแดงเนี่ยอาจจะมีความเสียเปรียบนิดนึง ผมว่านะตรงนี้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ โกคูสี่สีแดงเนี่ย ถ้ามันโจมตี critical นะ บอกเลยว่าแรงแน่นอนนะครับ ถึงทีมสีแดงจะไม่ได้มี แอล อาร์ สี่ปีนะครับ แต่ว่าอย่าลืมว่าทีมสีแดงเนี่ยมี แอล อาร์ โกเยต้าห้าปีอยู่นะครับ ไม่แน่ว่าโกเยต้าเนี่ยอาจจะสามารถนำชัยชนะเนี่ยมาให้ทีมสีแดงเลยก็ว่าได้ตรงนี้ งั้นผมจะไม่พูดมากกันแล้วกันนะครับ เราจะมาทำการดูดีกว่าว่าสองทีมนี้โกคูกับเบต้าเนี่ยทีมไหนจะสามารถปิดฉากโกคู ยู ไอ ได้ไวกว่ากันนะครับ ก็โอเค ขอให้สนุกกับการรับชมเลยครับ ไป รับชมกันได้เลย เอาละครับ ได้เริ่มทำการแข่งขันระหว่างสองทีม อย่าง Super เอ จี แอล กับ Super เอส ที อาร์ นะครับ มา เริ่มกันได้เลยฮะ ดูซิว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่สามารถล้มเจ้าโกคู ยู ไอ ได้ตายไวกว่ากัน ได้ตายไวก่อนกันนะครับ อืม ก็เปิดมาถึงร่างเฟสผมดำเนี่ย ผมจะไม่ใช้ทีมในการ buff อะไรสักอย่างเลยนะ เพราะว่าคิดว่าทั้งสองทีมเนี่ยมี damage มากพอในการจัดการกับมันในร่างแรกอยู่แล้วนะครับ ก็ประกาศศักดาครับผม ทั้งสองปีทั้งคู่นะ เบต้าโกคูนี่คือตีพร้อมกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการประกาศศักดาที่ดูดีมากนะครับ แต่ตรงนี้คือทีมสีแดงเนี่ยจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าเป็นบอสสีเหลืองไงนะสีฟ้าจบได้ช้ากว่า แต่ไม่เป็นไรครับ นี่แค่เฟสร่างผมดำเท่านั้น เพราะว่าเกมนี้คือมันสามารถพลิกด้วยกันได้ทุกฉากอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่ามันตีเบิ้ลตีคีอะไรยังไงก็แล้วแต่นะ โอเค ทีมสีแดงนี้ไปล่างซูเปอร์ไซย่านะสีฟ้ากำลังตามมานะครับ แล้วก็ทีมสีแดงใช้เทมเป็นบูมห้านะครับ buff เอ ที เค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นั่นเอง นะ เป็นการ buff เอ ที เค ระยะยาว ระยะเวลา ห้า turn ซึ่งสีฟ้าก็ใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าคือผมเองนั่นแหละที่ผมเล่นเนี่ยทั้งสองทีมเลยก็จะมีแนวทางการเล่นสไตล์คล้ายๆกันเลยตรงนี้นะครับอือฮึ ยู ไอ ใส่มัดเข้าไปแล้วปลดการ์ดให้ ปลดการ์ดสีฟ้าให้ฮะ เบต้าฝั่งสีฟ้าสี่ล้านสี่ ยู ไอ โดนไม่ตายเข้ามาแสนแปดถ้าไม่ยอมหลบครับแม่งเอ้ย อ่ายังไงฮะตรงนี้คือสีแดงจะได้จะจะได้เสียเปรียบกว่านะครับเพราะว่ามันแพ้ทางธาตุไงจะเริ่มไปช้ากว่าแล้วซึ่งตรงนี้แหละสีฟ้าสามารถกลับมาพลิกได้อยู่ เพราะว่าไอทีมไอด่านเนี่ย <laughs> มันมีตัวละครศัตรูสีฟ้าสีเขียวได้บ่อยมากครับ มันจะผัดทีมกันแพ้ทางธาตุนี่แหละไอสองทีมเนี่ยนะ ต่อไปเป็นเฟสล่างไซยะสองแล้ว ซึ่งล่างไซยะสองเนี่ยสีฟ้ามันจะแพ้ทางธาตุไง <laughs> เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งโกเจต้าเมื่อกี้ติดเบิ้ลด้วยนะทำให้สามารถปิดฉากให้ตายก่อน นะครับถือว่าโชคช่วยที่ติดเบิ้ลให้เมื่อกี้โกเจต้า นะครับโอเค มาเฟสล่างไซยะสองเท่ากันแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าทีมสีฟ้าได้ทำการเริ่มโจมตีไปก่อนห้าล้านสี่ นะครับเบจิต้าโคตรแรงเลยจริงๆแรงมาก อือหือตีไม่เข้าก็นั่นนะครับไม่ critical ไง นะ นี่แหละคือข้อดีของการอัพ critical นะครับคือการไม่คีกับการคีนี่คือมันโคตรแตกต่างนะเวลาเจบอสแพ้ทางธาตุบอกเลย มันแตกต่างมากนะครับ โอเคว่าไงโกคูสี่จากทางฝั่งสีแดงหกล้านสี่นะครับแรงมากๆนะ สีแดงกลับมาได้เปรียบไหมไม่ critical โอ้โหถ้าคีนะเมื่อกี้หกล้านกว่า บอกเลยว่าเจ็บแน่นๆเน้นๆนะฮะ ว่าไงเบโตจากทั้งสองทีมร่างบูกับร่างซูเปอร์เบโตธรรมดานะฮะ สีฟ้าสีแดงนะครับใช้ท่าดาบเหมือนกันแต่ไม่ตายทั้งคู่เลยฮะ โอ้ทางฝั่งสีฟ้านี่ไปได้ไวกว่าเพราะว่าบอสไม่ยอมใส่ไม้ตายมาช่องหลังนะครับมันมันไม่เหมือนกันไงเออ โอเคทางฝั่งทีมซูเปอร์ เอส ซี อาร์ นะครับโตโยต้าห้าปีเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วเป็นร่างบูนะครับซึ่งก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า damage หลักของทีมอ่ะเออ เพราะว่าโตโยต้าห้าปีนี่อย่างที่รู้กันมันตีแรงมากนะครับโคตรแรงใน late game เลย นะ โอเคทางฝั่งทีมเบจิต้าสีฟ้านี่ไปร่างไซยะสามนะ สีแดงกำลังตามมาติดนะครับให้โกเจต้า stack passive ไปก่อนนะไม่ต้องรีบนะครับ เพราะว่าเจ้าโกเจต้าห้าปีเนี่ย late game นี่คือรู้กันแน่นอนนะครับตีโคตรแรง นะยิ่งมี item ช่วยนี่คือแบบตีหลักห้าล้านโคตรง่ายเลยนะซึ่งตรงนี้จะเริ่มทำการใช้ item ทับนะครับเป็น buff เอ ที เค Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้สีฟ้าใช้ไปอยู่นะครับซึ่งสีแดงก็ใช้เหมือนกัน นะเบจิต้าใส่เข้าไปแล้วประมาณหกล้านเมื่อกี้เห็นอยู่โคตรแรงครับแล้ว critical นี่ไง คือแม่ง critical ทีเดียวแม่งคือแบบเลือดหายเป็นหลายหลอดมากเห็นไหม สีฟ้านี่คือไปได้ไวกว่าเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วคือสีแดงอ่ะเจบอสไซยะสามสีฟ้ามันจะไปได้ช้ากว่าแน่นอนจังหวะนี้ อ้าวสีฟ้าไปล่างเฟสไซยะก๊อตแล้วครับผมไปโคตรเร็วเลยฮะ ส่วนทางฝั่งโกคูสองปีนี่คือจะสามารถ critical ได้หรือไม่ ไม่คีนะครับเห็นไหมตีไม่เข้าเลยฮะ ไปได้ช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัด ที่พึ่งที่เหลือก็คือโกเจต้าสีแดงนะครับจังหวะนี้ครับมันจะสามารถติดเบิ้ลหรือเปล่า เพราะโกเจต้าแดงตีได้แรงมากโอเคครับติดเบิ้ลครับ งั้นทางฝั่งสีแดงกำลังไล่ตามมาไม่ต้องห่วงนะฮะสีฟ้าโดนตบไม้ตายเข้ามาโคตรแรงแน่นอนสามแสน โดนใส่เบโต้สีฟ้านะครับ ตัวละครใส่แท้งแต่วงเล็บว่าแท้งแค่ธรรมดาอย่างเดียวแท้งไม่ตายไม่ได้มันเกือบตายเมื่อกี้ เลือดหายไปสามแสนอย่างแรงฮะ โอเคเมื่อกี้สีแดงกำลังไล่ตามมานะครับปิดฉากโกคูเซียสามได้อย่างไรไม่รู้เหมือนกันโกเจต้าสีแดงมันช่วยเอาไว้ได้เมื่อกี้ครับ อืม กำลังไล่กำลังเริ่มทำการไล่ตามมาติดนะครับโกเจต้าบูสีฟ้าติดเบิ้ลนะครับ ตัวละครใส่ damage หลักของทีมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโกเจต้าบูนี่คือการันตี critical ชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับโคตรดีเลยฮะเห็นไหม ตีเข้าสีตีเข้าสีเขียวรัวๆเลยครับเมื่อกี้ เบต้าห้าล้านแปดนะส่วนโกเจต้าห้าปีเริ่มโชว์ของแล้วครับสี่ล้านห้านะครับโกเจต้าจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่นะครับเมื่อกี้เบต้าจากทีมสีฟ้าไม่ critical นะครับ ทำให้ไม่สามารถปิดฉากเจ้าบอสของโกคูก็อตไปได้อ้าวโกเจต้าห้าปีติดเบิ้ลไม้ตาย สวยดีอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังคงไม่สามารถฆ่าได้ตายก่อนอยู่ดีฮะ <laughs> นะ เอาล่ะยังไงครับสีฟ้านี่จะจะตายไหมเนี่ยสีฟ้าเลือดนิดเดียวเองนะดูสีฟ้าเลือดให้พีมีแค่นิดเดียวเองฮะ แล้วยังไงครับโดนไม้ตายด้วยฮะ แต่เบต้าสี่ยังสามารถหลบได้อยู่ครับเกือบตายไปโอกาสเฉียดตายเมื่อกี้เห็นได้ชัดมากครับ แต่ก็รอดมาได้อยู่ โอเคเบต้านี่ไปล่างโกคูบูแล้วนะครับอุ้ยไม่ตาย <laughs> ตีไม่ตายว่ะ ยังไงโกคูซูเปอร์ไซยาสี่สีแดง จะฆ่าให้ตายพร้อมกันใช่ไหม ทั้งสองทีมนี้นะครับเมื่อกี้เบต้าไม่ critical นะโอเคครับตายพร้อมกันจริงด้วยครับไปล่างบูเรียบร้อยแล้วทั้งสองทีมนี้ครับกลายเป็นว่ากลับมาเท่ากันเฉยเลยฮะตอนแรกนี่พลิกกันไปพลิกกันมาอยู่ แล้วก็เลือกใช้เทมบูมาฟิวเจอร์เหมือนกันด้วยนะเพิ่มเลือดมานิดหน่อยจะสิบเปอร์เซ็นต์ให้มันแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจนิดหน่อยไงเดี๋ยวจะตายเอามันตายง่ายมากไอ้เฟสเนี่ยบอสสีฟ้าตีโคตรแรงครับโกคูบู ทีมสีแดงนี่คือปัญหามาแน่นอนครับเจอโกคูหมัดเข้ามานี่คือสามแสนได้ง่ายเลยฮะเพราะว่าตัวละครทีมทีมสีแดงนี่คือบางเยอะมากเลยเอาละยังไงครับ ตอนนี้บอกได้เลยว่าฝ่ายสีฟ้าก็กำลังได้เปรียบอยู่นะครับเพราะเจอบอสสีฟ้าด้วยกันเองเนี่ยมันตีไม่ต้องกลัวตายอยู่แล้วครับ อืม แต่อย่าลืมว่าสีแดงนี่คือมีโคโยต้าห้าปีอยู่นะอ้าวโคโยต้าบูติดเบิ้ลอีกแล้วครับจากทางทีมสีฟ้านะฮะเบิ้ลได้บ่อยมากเลยเดอะแบกของเรา โกโยต้าห้าปีจากทีมสีแดงเอากับเขาบ้างนะครับ โกโยต้าสีฟ้าเพิ่งตีเสร็จไปเมื่อกี้เลยฮะห้าปีเอาคืนบ้าง ใส่เข้าไปครับชนะทางธาตุนะฮะ ติดเบิ้ลธรรมดาไปอีกหนึ่งที ตรงนี้คือยังไงครับ ทางฝั่งสีฟ้าจะไปได้ไวกว่าตรงนี้ผมเห็นอยู่นะดูเลือดดิจะหมดหลอดแล้วฮะ โกโยต้าสีแดง โกโยต้าแดงโดนไม้ตายเข้ามาครับจังหวะนี้นี่มีปัญหาแน่นอนแต่ว่าหลบได้ครับหลบสามครับผมเมื่อกี้ นาทีชีวิตครับหลบเฉยเลยฮะ <laughs> ยังรอเท่ทีเดียวเอาล่ะสีฟ้าจะไปได้ไวกว่าครับจังหวะนี้มีเบต้าสี่ปีเฮ้ยเบต้าสองปีไม่ใช่เบต้าสี่ปี ตีไปห้าล้านกว่าๆแล้วติดเบิ้ลครับโอเคครับ เห็นได้ชัดเลยว่าทีมสีฟ้าไปไปแบบไปได้ไวกว่าจริงๆฮะแม่งติดเบิ้ลเมื่อกี้ เอาล่ะ ทีมสีแดงอย่าน้อยหน้านะ สีแดงนี่คือมันจะติดการแพ้ทางท่าอะไรผมว่าถ้าโกคูสี่ไม่ critical จะไปได้ช้ามากเลยตรงนี้ โกคูสี่เอาเขาหน่อยโอเคครับ critical นะเห็นไหมนี่ไงไปได้เร็วกว่าเดิมครับ หายไปหลายหลอดมากเลย ทีมสีฟ้าได้หลอดโดคังโหมดนะครับเป็นโกฮังได้ใช้นะครับแล้วเจอบอสสีแดงด้วยครับสบายใจได้เลยตรงนี้นะ เบโต้ฆ่าไม่ตายครับดู เลือดนิดเดียวครับ ทีมสีแดงยังติดอยู่ที่ล่างบูอยู่เลยแม่งอย่างแย่ฮะจังหวะนี้ฮะโอ้โหแย่ไปไหน เลือดเหลือติ่งเดียว สีฟ้าได้เปรียบยังเห็นได้ชัดนะครับไปแบบไวกว่ามากเพราะมันทิ้งห่างแล้วไงเมื่อกี้เสียดายเบโต้จากทีมฝ่ายสีแดงไม่ยอม critical นะครับเมื่อกี้เสียดายมากเลยจริงๆเสียดายแทนเลยอ่ะเออ ไม่เป็นไรครับ ยู ไอ ปิดฉากเอาฮะอือฮึ กำลังไล่ตามมานะจากทางฝ่ายสีแดงนะครับปิดฉากล่างบูเรียบร้อยแล้ว แล้วเริ่มเฟสของ ยู ไอ เรียบร้อยนะครับอือฮึ เบโต้ปัดดาบเข้าไป โกโยต้าสองล้านสี่ ทางทีมสีแดงนะครับจะใช้เป็นโกคูสองปีให้ได้หลอดดกคังนะครับแล้วเมื่อกี้ใช้เทมเป็นบูมาไปด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า turn นะเห็นอยู่นะครับ แล้วโกโยต้าจากทีมสีฟ้านี่ติดเบิ้ลได้บ่อยมากเลยนะสังเกตดูนะติดเบิ้ลอย่างบ่อยครับ ไอการติดเบิ้ลของเจ้าโกโยต้าบูนี่คือมันช่วยได้เยอะมากเลยนะ จริงๆติดเบิ้ลทีเดียวแล้วคือแบบไปได้ไวขึ้นเลยฮะตีทีละสองล้าน critical critical นี่คือ damage จุใจมาก นะเอาละครับทางฝั่งทีมสีแดงนะครับ จะสามารถกู้คืนเกมกลับมาได้หรือไม่นะครับโดยตกหลอดโดคังไปที่โกคูสองปีของเพื่อนนะครับ ถ้ามันสามารถตีคีได้เนี่ยบอกเลยว่าบอสของ ยู ไอ แดงก็ รับมือไม่น่าไหวนะมันตีแรงมากไอ้เจ้าสองปีเนี่ยฮะ มาลุ้นกันครับว่าจังหวะนี้ใครจะไปได้ไวกว่า เอาละมึง ยังไงฮะสีฟ้ากำลังตีไปเหมือนกันนะครับไม่คีโอ้โหเสียดายมากเสียดายแทนจริงมันไม่ยอมคีอ่ะ นะ เอาฮะ ยู ไอ ไม่ตายเข้ามาใส่สองปีสองปีหลบได้ครับจังหวะนี้ก็เห็นได้ชัดว่าทางทีมสีฟ้าเนี่ยไปแล้วครับผมนำไปล่าง ยู ไอ ม่วงแล้วนะฮะสี่ปีปิดฉาก ยู ไอ แดงเรียบร้อย ทีมสีแดงกำลังตีอยู่เลยอ่ะเมื่อกี้เสียดายแทนเลยฮะเสียดายแทนเลยโกคูสี่อยู่สองปีไม่ยอม critical โอ้โหเสียดายแทนจริงเอาละครับจังหวะนี้ครับไม่แน่นะ สีแดงอาจจะพลิกกลับมานำก็ได้ครับใครจะไปรู้ได้ล่ะฮะเอาฮะ สีฟ้านี่เมื่อกี้ใช้เทมเป็นไอเทมจีไลนะครับลูกแก้วฟ้ามนุษย์นั่นเอง แล้วก็ให้เบต้าได้เก็บบอลสีฟ้าไป จะได้บวก damage แบบเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ เริ่มทำการเปิดฉากกันนะสำหรับทางฝั่งทีมสีฟ้านะครับไปแบบไม่รอแบบไม่เกรงใจเลยทีเดียวครับไม่รออะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะนี่คือการแข่งขันนะครับผม นะกระตากกระตากเลยแข่งกันขันทุยตลกอะไรเนี่ยฮะไปครับโกเต้าห้าปีสี่ล้านนะครับ stack passive ไปอีกแล้วป่าเบของทางทีมสีฟ้าหกล้านกว่านะแรงจัดๆเลยแม่งหลบเบต้า <laughs> ยู ไอ หลบเบต้าหกล้านนะครับเสียดายแทนจริงเอาว่ะโกเต้าจากทางฝั่ง ทีมสีแดงก็ติดเบิ้ลธรรมดาครับ ไม่รู้ดูใครก่อนดีตรงนี้คือตามตาผ้าตามมัวหมดแล้วครับทั้งสองจอนี่คือ คือไม่รู้จะจับตามองไปที่จอไหนดีเมื่อกี้ฮะโอ้โหคนภาคยังเบลอเอง เอาฮะจังหวะนี้ว่าไปครับ สีแดงทำการนุก item นะครับของเลโม่นั่นเองแล้วให้สองปีได้เก็บนะครับลูกแก้วแดงเน้นๆนะผม อ่ะ ทางทีมสีฟ้าก็ใช้อีกรอบนึงนะครับ ไอเทมนี่คือหมดกันทั้งสองทีมแล้วนะจังหวะนี้ครับเริ่มหมดเปลือกแล้วครับไอเทมเริ่มหมดคลังไปแล้วเรียบร้อย ยู ไอ แมตตาเข้ามาจากทางฝ่ายสีแดงครับเจ็บๆกันไปฮะตรงนี้ แล้วทางทีมสีฟ้านะครับให้สี่ปีทำการกด Active Skill นะครับ เป็นการโจมตีฟรีๆนั่นเองและจังหวะนี้ครับโกคูสี่ขึ้นเต่าสิบเท่า ใส่เข้าไป เจ้าไหนดีเนี่ยโอ้สี่ปี critical ครับ ถือว่าคุ้มกำไรเป็นกำไรมากๆเมื่อกี้ critical สามล้านกว่า ถ้าไม่คีนี่คือตีประมาณหลักล้านเองนะมันจะตีได้เบากว่านี้มากๆนะครับถือว่าทางทีมสีฟ้าเมื่อกี้ active ใช้ได้คุ้มมากเลย นะอือฮึ ว่าไง ผมไม่เคยเห็นทีมสีแดงโกคูสี่ critical ได้บ่อยมากเลยนะ ไม่ยอมค่อยคีเลยครับ สีแดงนี่เกือบตายเมื่อกี้ครับเลือดนิดเดียวเอง โตโยต้า ล้านเก้าปาบอล critical เข้าไป เบเกต้าสี่ครับแปดล้านแปดครับจากทีมฝ่ายสีฟ้านะครับแรงมากๆครับ อืมดีนะไม่คิถ้าคินะหายไปสี่หลอดได้เมื่อกี้ผมบอกเลยเบเกต้าตีได้หนักแน่นมาก นะโกคูสี่ปีห้าล้านกว่า ทางฝั่งสีแดงบ้างครับ สีแดงนี่คือจับตามองที่โกเกต้าไว้นะฮะ พอได้ support จากท็อปโปอยู่ลิงก์กับ ยู ไอ ด้วยครับ ยังไงฮะจังหวะนี้ครับมันมีความรู้สึกที่แบบว่าสีแดงอาจจะกลับมาพลิกนำก็ได้นะจังหวะนี้ไม่แน่ฮะแต่สีฟ้านำไปหาเหมือนกันนะโกเกต้าแปดล้านนะครับ ถ้าเจ้าโกเกต้ามันเบิ้ลบ่อยๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะสามารถตีได้ไปได้ไวกว่าเดิมมากๆอือหือเข้าไปสี่ล้านไม่ยอมคิเมื่อกี้แรงจะจัด โกเกต้าเบิ้ลธรรมดานี่แหละนี่ไง <laughs> ถ้าโกเจต้าเบิ้ลไม่ตายนะมึงเอ้ยหมั่นไส้แทนอ่าฮะทีมสีฟ้านะครับ เลยทำการโจมตี turn ที่สามไปแล้วฮะสามหรือสี่ไม่รู้อ่ะโกฮังหกล้านกว่า แรงมากๆแรงมากๆ ยู ไอ เจ็ดล้านครับ โกฮังตีอีกหลอดนึง ยู ไอ หลบ ยู ไอ ยู ไอ ผมงอกหลบ ยู ไอ ผมดำเมื่อกี้ผมเห็นอยู่คิดว่าไม่เห็นแล้วแล้วยังข้อความเด้งเฉยเมื่อกี้เบจิต้าสี่ครับอือหือเรียบร้อยครับโอ้โหเมื่อกี้ข้อความเด้ง เอส เอ็ม เอส เฉยเลยครับเมื่อกี้ขออภัย เบจิต้าสี่เมื่อกี้โจมตี critical ไปสี่ล้านกว่านะครับ ก็ทำให้มันปิดฉากเจ้าบอสของ ยู ไอ ผมงอกได้ ตายไปเลยเมื่อกี้นะ ก็แน่นอนนะครับทีมสีแดงเป็นฝ่ายที่แพ้นะครับแต่ มันขาดกันนิดเดียวเองนะสีแดงไม่ยอมคีบ่อยไงนี่ไง ไล่ตามมาทันพอดีครับ ก็เวลาห่างกันประมาณประมาณครึ่งนาทีไหม ไม่ถึงหนึ่งนาทีแหละครับเออเมื่อกี้คือเบจิต้ามา critical ด้วยแหละนะทีมสีฟ้านะครับตีตายไปเลยก็ถือได้ว่าเวลานี่คือมันก็ไล่เลี่ยกันนะครับอาจจะไม่ได้จบเท่ากันก็ถูกแหละแต่ว่ามันก็ถือว่าจบในเวลาพอๆกันเลยอะเวลาก็ห่างกันแค่หนึ่ง turn เองครับมันก็แบบนิดเดียวจริงๆนะ ก็เห็นได้ชัดว่าไอการ critical กับการเบิ้ลเนี่ยมันสำคัญจริงๆในการเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นการตอกย้ำว่าการอัพคีกับอัพเบิ้ลเนี่ยมันสำคัญจริงๆแค่ไหนสำคัญมากยิ่งเฉพาะคีนี่คือสำคัญเลย ผมว่าคีอ่ะในตอนเนี้ยของเกมปัจจุบันเนี่ยมันจะสำคัญมากกว่าเบิ้ลนะผมเชื่องั้นนะเบิ้ลนี่คือเอาไว้ในตัวละครสายแบบ เฉพาะทางแบบที่มันต้องการเบิ้ลจริงๆอ่ะแบบต้องการเบิ้ลเพื่อเก่งต้องการเบิ้ลเพื่อทำอย่างอื่นที่มันแบบเป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับเช่นตัวละครสาย stun อย่างเงี้ยเบิ้ลก็ได้แต่เอาจริงคือตัวละครสาย damage ทุกตัวนี้คืออัพคีนะมันก็ไม่ได้ผิดนะจริงๆแล้วนะมันตีแรงอยู่แล้วไงก็อัพคีไปเลย นะครับอย่างที่เห็นในการเล่นครั้งนี้คือเบต้าสี่เนี่ย critical ตรง phase ไซยาสามโกคูเนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะกลับกันคือทีมไซยาสี่โกคูสีแดงนี่คือ ผมหาจังหวะที่มันโจมตีคีได้ได้น้อยมากเลยรู้สึกนะมันไม่ค่อยตีคีเลยครับไอ้เจ้าโกคูสี่เนี่ยเพราะเจ้าโกคูสี่มันตีคีมันจะตีได้แรงมากนะมันตีหลักห้าล้านสบายอยู่แล้วไงเออ นั่นแหละแต่ผลก็ออกมาแล้วนะครับว่าทีมสีฟ้าของเบต้าสี่เป็นฝ่ายชนะนะครับก็ถือว่าดู จะพลิกไปพลิกมานะแต่ก็ทีมสีฟ้ากลับมานำได้นะครับมันตีได้แรงมากนะ ผมว่า เอ็ม วี พี ของทีมสีฟ้าจะเป็นพวกโกเจต้าบูอ่ะที่มันเปลี่ยนร่างได้แล้วก็เบจิต้าสี่อะไรอย่างนี้ นะครับเอาจริงคือทีมสีฟ้าเนี่ยมีลิงก์เบจิต้าสี่กับโกคูสี่ปีอยู่ไง มันเลยอาจจะแบบว่าทำให้ทีมสีแดงเนี่ยเสียเปรียบนิดหน่อยเพราะถ้าทีมสีแดงมีเบจิต้าสี่ปีนะฮะน่าจะพอลิงก์กับโกคูสี่ได้แบบสบายอ่ะแล้วมันจะแบบ เป็นการแข่งขันให้ดูแฟร์นิดนึงแต่ก็ อย่าอะไรมากเลยครับมันคือการแข่งกันระหว่างสองทีมที่ผมจัดมานะครับก็คือการแข่งขันกันนั่นแหละอย่าไปซีเรียสมากงั้นโอเคนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ไปแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปเกมทุกครั้งต่อไปเพราะว่า ช่วงนี้นี่คือกำลังเหนื่อยมากเลยนะครับนั่นแหละก็ถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้ว